สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึง ความคืบหน้าของแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่พวกเรารอคอยกันมานานว่าจะมีสโมสร ไหนที่จะเปิดตัว ว่าแนนจะเข้าร่วมกับทีมนะครับ ก็ในวันนี้นะครับแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับก็มีข่าวดีนะโดยสโมสร Hitachi Astemo Rivale แห่ง วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็ประกาศคว้าตัวแนนทัดดาวนึกแจ้งมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ในฤดูการแข่งขัน สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ นี้นะครับสำหรับทีม Hitachi Rivale จบอันดับ เจ็ด ในศึกวีลีกญี่ปุ่นฤดูกาลล่าสุดนะครับแล้วก็ได้อันดับ ห้า ของ ถ้วย Empress Cup All Japan Championship นะครับและที่สำคัญก็คือทีมนี้มีผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นอยู่กันหลายคนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่น วาตานาเบะโอซานาอิ โนนากะ ฟูยุมิโอบะและก็อิริสวะนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โห ก็ทัดดาวก็คงจะได้เพิ่มประสบการณ์กับทีม Hitachi Rivale อีกมากมายเลยนะครับโดยของวีลีกญี่ปุ่นฮะมีโปรแกรมแรกของทีมฮิตาชินี่ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับจะเจอกับทีม คุรุเบะของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะฮะก็ ยี่สิบแปด ตุลานะโน้ตปฏิทินไว้เลยนะครับ <laughs> สองสาวทีมชาติไทยก็จะได้มาพบเจอเจอกันนะครับสำหรับทัดดาวนึกแจ้งก่อนหน้านี้ก็เล่นให้กับทีม เจ ที Marvelous นะครับตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะฮะแล้วก็ มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เธอเข้าร่วมการแข่งขันกับทาง เจ ที นะครับหลังจากนั้นก็ได้ลงเล่นกับทีมมาอีกรวมทั้งหมด สาม ฤดูกาลก่อนหมดสัญญาและก็ประกาศแยกทางกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับทั้งนี้ก่อนหน้านั้นนะครับก็มีนักวอลเลย์บอลสาวไทยโอ้โหหลายคนเลยนะครับในปีนี้ เดินพาเหรดกันเข้าร่วมเล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับก็โอ้โหปีนี้พวกเราก็คงจะมาดูลีกญี่ปุ่นกันโอ้โหกันแบบนะโอ้โหมีนักผู้เล่นหลายคนโดยเฉพาะยิ่งนะครับสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มจากหนึ่งนะเตยหัตถยา บำรุงสุขก็ยังเล่นให้กับโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่เป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันนะครับ แล้วก็บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ก็ต่อสัญญาให้กับคุรุเบะอควาฟาริสเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อเหมือนกันนะครับ ส่วนเพียวอัจฉราพรคงยศนะฮะก็เพิ่มมาร่วมในฤดูกาลนี้นะก็ร่วมกับ เอ็น อี ซี Red Rocket นะฮะหลังจากหมดสัญญากับซาเรเย่ในลีกตุรกีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอีกคนหนึ่งนะบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับก็ร่วมทีมกับวิกตอรินาฮิเมจิซึ่งทีมนี้เดิมอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้โหพลาดท่าเสียทียังไงไม่ทราบ หล่นไปอยู่ในดิวิชั่นสองซึ่งจริงๆแล้วทีมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าในปีนี้ระดมผู้เล่นโอ้โหแบบจ้างแบบมาตัวเก่งๆมาหลายคนเลยนะแต่ก็พลาดท่าเสียทีนะหล่นไปเล่นดิวิชั่นสองก็เข้าใจว่าน่าจะกลับมาดิวิชั่นหนึ่งได้ไม่ยากนะครับส่วนอีกคนหนึ่งฮะน้องไก่ ดาวรุ่งของทีมชาติไทยนะฮะวิมลรัตนพันธ์ก็เพิ่งเดินทางไปนะฮะเห็นข่าวย้ายไปเล่นกับสโมสรโทเล่แอโร่นะครับแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งเดินทางไปเมื่อวันสองวันนี้ก็คือยุ้ย ชิตพรกำลังมากนะครับก็ ไปเสริมทัพให้กับทีมฮิซามิสึสปริงนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้สาวไทยเราก็มีแบบหลายคนเลยครับที่มาเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นนะครับก็เช่นเคยนะครับก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยทุกครั้งที่เธอลงเล่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้โหสโมสรวีลีกญี่ปุ่นปีนี้สาวไทยเพียบเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโจ Sports นะด้วยการกด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ